ดังภาพทีเซอร์ที่หลุดออกมานะครับสำหรับตัวนิสสันนะครับว่าจะมีการเปิดเผยตัวรถใหม่ในปี 2023 นี้นะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นทาง กระบะนะครับตัวนิสสันนะครับเราไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับวันนี้จะพาทุกคนมาชมภาพ render นะครับว่า ออกมาทรงนี้สาวกนิสสันชอบไหมครับสำหรับตัว Nissan Navara รุ่น All New นะครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง DUKE Arena sport นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมยนตกรรมใหม่ของนิสสันนะครับในตัว Navara นะครับว่า ดีไซน์ที่จะออกมาในรุ่น All New นี้นะครับจะออกมาทรงไหนนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับในภาพ render ที่มีภาพ ทีเซอร์หลุดออกมานะครับแล้วก็จะมีการ เปิดตัวในเร็วๆนี้นะสำหรับรุ่น All New นะครับถ้าถอดแบบออกมาจากภาพนี้นะครับก็จะออกมาทรงนี้นะครับในส่วนของกระจังหน้านะมีการพรางสีดำไว้นะในส่วนของไฟนะครับก็จะเป็นทรง แบบนี้เลยนะครับถ้าเรามองแบบนี้ก็จะเป็นตัว Mild Hybrid หรือว่าจะเป็นรถ Plug-in Hybrid ของ Nissan Navara ในตัวของกระบะนะครับซึ่งหลายๆคนก็คิดว่านิสสันน่าจะมีการออกตัวรุ่นใหม่รุ่น All New ได้แล้วสำหรับตัวกระบะนะครับในเจน ถัดไปเนี้ยนะครับซึ่งปัจจุบันก็จะมีการ Minor Change นะครับสำหรับตัวนิสสันอย่างต่างประเทศนะมีการปรับเปลี่ยนภายในใหม่นะครับให้ดูสวยหรูหราขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะเป็นเหมือนกับรุ่นพี่อย่าง Nissan Terra Nissan Kicks แล้วก็ตัว Almera นะครับซึ่ง นิสสันในรุ่นปัจจุบันต้องบอกไว้ก่อนว่าสมรรถนะเครื่องยนต์ ออปชั่นนะครับไม่ได้เป็นรองคู่แข่งแต่เนื่องด้วย หลายๆอย่างนะครับนิสสันรุ่นใหม่นะต้องมาแบบไหน ต้องเอาใจลูกค้าไหมนะครับซึ่งหลักๆนะ รูปร่างดีไซน์ภายนอกครับต้องมีการปรับเปลี่ยน detail ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะกระจังหน้าไฟหน้า นะครับรวมไปถึงด้านข้างนะที่ทุกคนได้หลาย ท่านก็บอกว่ามันรู้สึกว่ามองแล้วรถมันแอนตรงกลางนะครับแต่ภาพทีเซอร์ที่หลุดออกมาอย่างที่ทุกคนได้เห็นก็จะเห็นว่ามีการโชว์ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับรวมไปถึงไฟนะครับด้านหน้าอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นภาพ render นะครับของในส่วนด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับรวมไปถึงด้านข้างนะครับก็จะไม่มีลักษณะแอนของตัว รถแล้วนะครับซึ่งถ้าออกมาทรงนี้นะสาวกนิสสันคิดยังไงนะครับในส่วนของออปชั่นนะครับซึ่งเราก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะว่าในรุ่นปัจจุบันเขาก็ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับออปชั่นของนิสสันเองนะแต่หลักๆนะภายนอกนะครับ อาจจะไม่โดนใจเท่าไหร่นะถ้ามีการปรับเปลี่ยนเหมือนภาพ render ก็จะทำให้รถนี่ดูสวยแล้วก็สปอร์ตสามารถเอามาสู้กับคู่แข่งได้นะครับในส่วนภายในนะถ้าทำออกมาเหมือนกับตัว รุ่นพี่อย่างตัว Nissan Frontier เนี่ย นะครับอาจจะทำให้ เป็นการกลับมาอีกครั้งของตัวนิสสันในรุ่นของกระบะก็เป็นไปได้นะครับถ้า นิสสันเอาใจลูกค้าหน่อยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรนะครับ190 แรงม้าตัวเดิมนะถ้าบวกกับตัว มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปหน่อยนะครับตัวไฮบริดเข้าไปนะพละกำลังน่าจะเกิน 200 แรงม้าแน่นอนนะถ้านิสสันนะครับกล้าที่จะใส่ออปชั่นมาให้เยอะแล้วก็รูปร่างหน้าตานะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่หน่อยนะให้ดูทันสมัยดูสวยหรูหราขึ้นกว่าเดิมนะ เชื่อได้เลยว่านิสสันน่าจะกลับมาขายดีเหมือนกับรุ่นที่ผ่านมานะเหมือนตัว Nissan Frontier นะที่ขายในบ้านเราเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะถือว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะที่ได้รับความนิยมจากคนไทยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแต่เนื่องด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการหรือว่าอื่นๆอีกนะครับต้องมาติดตามดูว่านิสสันใน generation ถัดไปนี้นะครับในบ้านเรานะ ต้องลุ้นกันว่ารุ่น Minor Change นะภายในเขาจะนำเข้ามาจำหน่ายไหมหรือบ้านเรายังจะเป็นรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็รอรุ่น Model Change นะครับว่านิสสันจะเปิดตัวในช่วงไหนแต่มีข่าวมาว่าเขามีการวิ่งทดสอบแล้วก็จะมีการเปิดตัว เร็วๆนี้นะครับภายในปี 2025 นี้นะครับถ้าช้ากว่านี้ เจ้าพ่อตลาดวายก็จะได้ฉายานี้อีกต่อไปนะครับต้องมาติดตามกันดูว่า Nissan Navara ครับรุ่นใหม่จะกล้าปรับเปลี่ยน detail มากน้อยแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านท้ายรวมไปถึงภายในนะครับซึ่งออปชั่นเราจะไม่พูดถึงเพราะว่ารุ่นปัจจุบันอย่างที่บอกเขาก็ให้มาดีให้มาเยอะอยู่แล้วนะความแข็งแกร่งสมรรถนะก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็พิสูจน์กันมาแล้วว่าในก่อนหน้านี้ตัว Nissan Frontier ก็ถือว่าทำตลาดไว้ค่อนข้างที่จะดีนะครับอย่างที่บอกไปอาจจะมีเหตุผลหลายๆอย่างนะทำให้ตัวของนิสสันเนี่ย drop ลงไปก็เลยกลายเป็นรถยนต์ที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่แม้ว่าจะมีสมรรถนะราคาไล่เลี่ยกันกับคู่แข่งเจ้าตลาดในบ้านเรานะครับ ทางผู้บริหารนิสสันจะทำยังไงให้รถ ตัวนี้ segment นี้กลับมาขายดีในตลาดอีกเพื่อสู้กับคู่แข่ง จากค่ายประเทศเดียวกันแล้วก็ตัว EV นะครับ ไม่แน่นิสสันอาจจะเพิ่มตัว Mild Hybrid เข้าไปเลยหรือจะเป็นรถกระบะ EV แบบ 100% มาให้เราใช้ในปี 2025 นี้ต้องติดตามมาดูสำหรับสาวกนิสสันครับผม